สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิววิธีการโอนเงินจาก Binance นอก กลับมา Binance Thai อัปเดตล่าสุดว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับ มาดูวิธีการกันเลย ขั้นแรกให้เราเข้าที่ Binance นอกก่อนนะครับ Binance Global เนี่ยนะครับ แล้วก็มองหาเมนูด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะ เมนู Home ตรงนี้นะครับ เข้าที่ Home ตรงนี้ แล้วเราก็เข้าตรงนี้ครับข้างบนสุด ข้างบนสุดแล้วเราก็เลื่อนข้างล่างครับ More Service Binance นอกนี่จะไม่มีภาษาไทยนะครับ กด More Service แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลย ให้มามองหาตรงนี้ครับ Third Party Account เราจะต้องมี Binance Thai อยู่นะครับ เราจะต้องสมัคร Binance Thai ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ คือไปยืนยันตัวตนหรือว่าไปลงทะเบียนมาให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็เข้าที่ Third Party Account ในนี้ก็จะมีอยู่ 3 ตัวโตเกียว crypto แล้วก็จะมี Binance TR แล้วก็มี Binance Thai นะครับ เราก็ต้องมากดตรงนี้ครับ คือเข้ามาครั้งแรกเราก็ต้อง activate มันก่อน เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยครับเอา Binance เนี่ยครับ log into your Binance account Thai account นะครับ แล้วก็อนุญาตให้ access to your Binance account validate your identify status and information ก็คืออนุญาตให้ Binance นอกเนี่ย Binance Global เนี่ยครับ connect เข้ากับ Binance Thai ได้ โอเค ผมทำไปแล้วเนาะ ก็เลยไม่ได้ทำให้ดูอีก อันนี้เราก็พอหลังจากที่มันลิงก์ไปที่Binance Thai เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เนาะ เราก็ Active เรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้น Transfer ซึ่งจริงๆ เราจะ Transfer จากตรงนี้ก็ได้ แต่เราทำไว้แล้วไม่ต้องมา Transfer ตรงนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดเลยตอนนี้ เราก็ back กลับไปนะครับ back กลับไป เหมือนเราเข้า Binance นอกมาครั้งแรกเลย หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็เข้าที่ Asset สมมุติว่าเราไปได้เงินจากไหนมาก็ตามนะครับ เรามีเงินอยู่ในนี้ก็ผมมีอยู่ 42 เหรียญนะครับ เป็น spot 40 เหรียญ เป็น earn อะไรก็ว่าไปเนาะเนี่ยครับ กดเข้าไปที่ spot ก็ได้ เราจะโอนจากตรงไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมโอนจาก spot นะครับ อันนี้เราจะมาโอนกัน เห็นไหมครับ เห็นเมนู transfer ไหมครับ ก็กดที่ transfer transfer เสร็จแล้วเราจะกด transfer จาก spot นะครับ ตอนนี้เราจะไม่ มัน transfer ตรงๆเลยครับ เหมือน Binance Thai อ่ะ เป็นกระเป๋าตังกระเป๋าหนึ่งบน Binance นอกเลยนะครับ เราก็กดจาก Funding ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น Binance Thai นะครับ เลื่อนหาเห็นไหมครับ มันจะมีหลังจากที่เราไป activate เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมี Binance Thai ตรงนี้โผล่ขึ้นมา เราก็คลิกเข้าไปที่ Binance Thai ตรงนี้ครับ ก็เราก็จะโอนเงินจาก spot ของ Binance นอกมา Binance Thai ละ โอนกันเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับ มันเหมือนกระเป๋ามันผูกกันอยู่ เหมือนธนาคารมันผูกกันอยู่เลยนะครับ แล้วเราก็เลือกไปที่ USDT เห็นไหมครับ USDT ผมมีอยู่ 39.99 ก็เลือกไปที่นี่นะครับ ตอนนี้ Binance Thai ผมไม่มีเงินเลยนะครับ มีเป็นศูนย์เลย แล้วเรากดเป็น Max กด Max นะครับ ก็ 39.99 ตีสัก40 เหรียญแล้วกันนะครับ ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมเลย จะเป็น 39.99 เลย ผมกด Transfer กด transfer เสร็จปุ๊บยังไงครับเขาก็ verify ก็แล้วแต่นะครับของใครทำอะไรไว้ยังไงผมเป็นสแกนนิ้วเอาผมสแกนนิ้วหน่อย สแกนนิ้วหน่อย เรียบร้อยยังเอ่ย น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้งทำไมมันหายไปง่ายๆอย่างนี้ล่ะ โอเค เท่านี้ครับเรียบร้อยแล้วใน Binance Global ผมก็เป็นศูนย์ละทีนี้เราก็กลับไปดูที่ Binance Thai กัน นี่ Binance Thai ก็อยู่ข้างๆนะครับไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับแล้วเรามาดูกันซิว่ามันเร็วแค่ไหน เห็นไหมครับเงินก็เข้ามาแล้วเป็น ยอดเงิน 39.99 เหรียญเท่านี้ครับก็เราก็สามารถเอานะไปเทรดเป็นเงินบาทส่วนในกรณีที่มีคนโอน เงินให้เราเป็น crypto ไปที่ Binance Global แล้วเราก็โอนกลับมาที่ Binance Thai แล้วผมก็จะมาเทรดตัวนี้กลับมาเป็นเงินบาทกันนะครับซึ่งจริงๆอ่ะเราสามารถเทรดได้ด้วยวิธีการ sell buy อย่างเงี้ยก็ได้ครับแลกไปเลยอย่างนี้ก็ได้ นะครับผมเอาง่ายแล้วกันเนาะแต่ถ้าใครเทรดเป็นก็เข้าที่เทรดนะครับเข้าที่ซื้อขายอย่างเงี้ยครับ เข้าที่ซื้อขายแล้วก็ เทรดจาก USDT มาเป็นเงินบาท ผมเทรดให้ดูดีกว่ามันจะได้เอาตัวยากก่อนซึ่ง sell buy ตรงนี้มันง่ายเอาเข้าซื้อขายก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้เนาะผมก็จะมาขายหมดเลยขาย USDT นะครับดูนะครับตรงนี้เป็น USDT/THB นะครับเป็น USDT/ บาท แล้วเราก็เลือกตรงนี้เป็น Market ตรงนี้นะครับ Market ข้างล่าง เสร็จแล้วก็เลือกเลื่อนตรงนี้ครับเลื่อนตรงนี้เป็น 100% เลย มันจะขายไม่หมดหรอกครับเพราะว่าบน Binance ไทยเนี่ย volume มันไม่เยอะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราขายได้ครบ39เหรียญไหมผมกดขายเลยนะครับ กดขายสำเร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูที่กระเป๋าเงินข้างล่างตรงนี้กัน จะสังเกตว่า ได้เงินบาทมา 1,259 บาทโอเคไม่เป็นไรตรงนี้เหลือ32บาทเหลือประมาณ1เหรียญเห็นไหมครับว่ามันโอนไม่ครบมันไม่สามารถเทรดได้ครบจำนวนเพราะว่าคู่คนที่เขาจะมาซื้อขายกับเราเนี่ยมันไม่มี วิธีการง่ายๆก็คือให้เราเข้าที่ sell buy นี่เลยนะครับ เข้าที่ sell buy เห็นไหมครับเข้าที่ sell buy แล้วเราก็เลือกตรงนี้ มันจะเหลือเงิน USDT อยู่นะครับเราก็สลับ USDT ขึ้นไป อาจจะดูงงหน่อยนะครับทำตามเรื่อยๆไปเนาะเพราะว่าเงิน USDT เนี่ยมันยังเหลืออยู่ 0.9 ก็คือเหลืออยู่เกือบ1เหรียญ มันยังแลกได้ไม่ครบนะครับเราก็จะแลกจาก USDT กลับมาเป็นเงินบาทไทยก็กดสูงสุด เห็นไหมครับมันก็จะได้อีก32บาทก็กด ดูข้อมูลคำสั่ง แล้วก็กดยืนยัน เราสามารถทำได้2วิธีเลยนะครับคือเราจะทำวิธีที่2เลยก็ได้นะครับทำวิธีที่2เลยมันก็จะแลกเงินได้ครบกว่าแต่การทำวิธีที่2เนี่ย เราจะขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนเยอะหน่อยนะครับถ้าใครไม่ซีเรียสก็ลองคำนวณก่อนการ Buy and sell ดูเนาะเพราะว่ามันจะขาดทุนหน่อย แต่ถ้าเราไปซื้อขายโดยตรงเนี่ย เราจะสามารถเลือกราคาที่เราพอใจได้นะครับ แต่ถ้าเกิดทำ sell buy เนี่ยมันก็จะหมดเลย มันจะสามารถขาย USDT ได้หมดเลย ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถทำได้เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็ได้มาเป็นเงินบาทละเท่านี้นะ มันก็ได้มาเป็นเงินบาทครบเลย ไม่มีเหรียญ USDT ค้างเลยทีนี้เราก็จะมาถอนเงินบาทกันเลยไหมครับ ผมรีวิวจากการที่ได้เงินมาจาก Binance Global เสร็จแล้วโอนมา Binance Thai เสร็จแล้วก็เทรดกลับมาเป็นเงินบาท เสร็จแล้วถอนเลย ถอนเลย มันก็จะมีค่าธรรมเนียมการถอนนะครับ ก็กดไปที่เมื่อกี้นะครับ กดถอนเนาะ อย่าลืมนะครับ เข้าที่นี่นะ เข้าที่กระเป๋าตังค์นะครับ แล้วมันก็จะเหลืออยู่แค่อันเดียวเนี่ยเรากดถอนนะครับ จริงๆเราก็เลือกเงินก็ได้ ถ้ามีหลายสกุลเราก็กดที่ THB ก็ได้ ก็คือเราจะเลือกบาทนั่นเองนะครับ เราจะกดถอนบาทนะครับ กดถอนบาท <laughs> ธนาคารกำลังอยู่ระหว่างการบำรุงรักษากรุณาลองใหม่อีกครั้ง คือมาทำตอนเที่ยงคืนอีกแล้ว <laughs> โอเค ไม่เป็นไรก็กดถอนเนาะ กดถอนแล้วเราก็กด max อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็เลือก mobile banking เรานะครับ เขาจะให้ใส่ธนาคาร อันนี้ผมมันอยู่ในช่วงเที่ยงคืน มันไม่สามารถถอนได้ ต้องรอถึงตีหนึ่งเลยล่ะ อันนี้ผมก็ขอทำคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็คือจังหวะนี้เรากด max เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็ใส่ธนาคารที่มีชื่อตรงกันกับ Binance Thai ของเราก็สามารถถอนออกมาได้เลยเห็นไหมครับ ก็เสียค่าธรรมเนียม 20 บาท ไปลองดูกันนะครับ คือธนาคารเนี่ยเขาไม่ได้ให้เราใส่ตั้งแต่แรกเราใส่ตอนถอนเนี่ยแหละครับ ก็จะมีธนาคาร แล้วมันก็จะถูกบันทึกเอาไว้เลยตรงนี้นะครับ เอาไว้ใช้ในคราวหน้าได้ ต้องอย่าลืมนะครับว่าชื่อบนธนาคารเราธนาคารไทยเราเนี่ยจะเป็นกรุงศรีกรุงเทพกรุงไทยไทยพาณิชย์กสิกร ชื่อต้องตรงกับที่เปิดบน Binance Thai พอเสร็จแล้วเรากดตรงนี้นะครับก็จะเสีย 20 บาทเนาะแล้วเราก็กดยืนยัน เท่านี้ครับเงินสักพักหนึ่งก็จะโอนเข้าบัญชีเราแล้ว ก็ขอจบการรีวิว การโอนเงินจาก Binance Global กลับมาที่ Binance Thai แล้วก็เทรดเงิน crypto กลับมาเป็นเงินบาท แล้วก็ถอนออกมาที่ธนาคาร แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ